เอาละน้องๆ ตอนนี้เราอยู่กันใน map ซานตาคลอสสุดสยองที่เป็นเนื้อเรื่อง
เออโอ้แมนบ้านที่นี่มันเปิดมาตั้งปี 1902 แล้วนี่ ใช่ไหมเจ้าตาเดียว
เฮ้ย
โอ้ปะไดกูชีโอแมนเบคอน
เฮ้ย สวัสดีน้อง
กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN ด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้นี่มินเนี่ยนเมื่อกี้มันลำบากไปนี่ อยู่กับโอแมน
เบคอน
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวอุ้ย ระวังซานต้าอยู่ข้างหน้า
แล้วเราจะระวังซานต้าทำไมว้ายซานต้าผีสิง
เฮ้ย เดี๋ยวนะเรามีเวลาเพียงพอไม่กี่ชั่วโมงที่เราจะส่งมอบของขวัญเข้าใจไหมเบคอนมินเนี่ยน
เข้าใจแล้ว
ไม่ต้องกังวลฉันจะแนะนำเกี่ยวกับการงานของคุณอ๋อนี่เราต้องรวบรวมของขวัญไว้วางไว้บนล้อเลื่อนเราต้องช่วยกันนะทุกคนเข้าใจไหม
โอเค เราต้องรีบทำเพื่อน้องๆที่เรารับของขวัญที่บ้าน
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะทำนะเจ้าตาเดียว
อุ้ยโอ้โห
อ้าว
แล้วเซนต้าน่ากลัวมากๆเลย ฉันจะแนะนำเพื่อคุณทำงานเสร็จอุ้ย
โชคดีบ้าบออะไรแซนต้ากลายเป็นผีดิบเนี่ยนะ
อ๋อโชค
เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนี่มินเนี่ยนมานี่ก่อนมินเนี่ยนอยู่เฉยๆมินเนี่ยนอยู่เฉยๆนี่เมื่อกี้แกตดใช่ไหมนี่นี่แกมาอยู่นี่นี่อันนี้
ว้าว โอ้
อุ้ย
แมนแมน
อะไรตอนนี้เรา
โอ้ แมนแปลงร่างยังไง
ต้องไปหาของขวัญก่อนนี่แซนต้าโผล่มาแล้วเร็ว อุ้ย เฮ้ยเอาล่ะน้องๆมา
โอ้เบคอนเบคอนมา
นี่ของขวัญอยู่นี่
เบคอนระวังบนล้อเลื่อนเลยนั่นแหละหนึ่งชิ้นโอเคน้องๆมา
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สามคนเรายืนอยู่ด้วยกันเราจะได้เห็นจอกันเพราะว่าอัดจออุ้ยเดี๋ยวแซนต้ามาจุกก่อนจุกก่อน
โอ้เบคอนมา
และแกจะกรีดทำไมเนี่ยมันหนวกหูปะท้อ
เบคอน
ใช่ตอนนี้เราต้องหาของขวัญ
เบคอนมานี่
ใช่เบคอนมา
อย่าห่างกัน
เราต้องหาของขวัญทั้งหมด 28กล่องนะแล้วก็เพื่อนๆเราตอนนี้อยู่ในแมปน่าจะตายกันเกือบหมดแล้ว <laughs> วินี่ฉันเจอหนึ่งกล่องนี่เก็บก่อนฮึบว้ายรถไฟไม่ใช่โอ้โหตกใจหมดเลยฮึบฮึบ
อ๋อ อ๋อ
อ้าแม่ฉันได้ของขวัญมาอีกหนึ่งกล่องแล้ว
โอเคเบคอน
อ้าว
นี่วาง
โอ้แม่เบคอนของขวัญมาแล้ว
ไหนไหนไหนเอาลงมาเร็วของขวัญบ้านแล้วนั่นมันแซนต้า
บนรถไฟ
ว้ายแกเอาแซนต้ามาทำไมเจ้าตาเดียวไปแล้วจ้า
โอ้ยเดี๋ยว
รอด้วยแซนต้าตามตูดมินเนี่ยนมา
และแกลากมันมาทำไมเราโอ้โหเดี๋ยวนะน้องๆโอ้เดี๋ยวพี่ OHMAN เจอของขวัญแล้ว
นี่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 
ฮะ
นี่แล้ว
หนีอะไรล่ะฉันเจอของขวัญนี่โอเคปึ๊บเก็บมาอีกหนึ่งกล่องแล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหดูเจ้าแซนต้าดิปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเบคอนระวัง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเบคอนหนีแล้วยุบฮิวแมนเฮ้ยโดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้มินเนี่ยนโดดไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวมินเนี่ยนตาย <laughs> มินเนี่ยนกดเกิดใหม่ได้ไหม เอาละตอนนี้ล่ะน้องๆเป็นการจุกของพี่ OHMAN กับแซนต้าโอเคเราจะจุกตรงนี้เบคอนหายไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย โอ้แมนอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว เบคอนฉันเจอกล่องของขวัญโอ้โหเดี๋ยวนะมันมีหลายกล่องเลยตรงนี้จึ๊บเราเก็บทีละหลายๆกล่องได้นะน้องๆตอนนี้มันเหมือนมีแสงขึ้นแล้วจึ๊บเพื่อนเราเก็บมาแล้วโอเคตอนนี้14กล่องน้องๆ
โอ้แมน
อ้าวมินเนี่ยน ฮะ
โอ้เมื่อกี้โดนเปีย
อ๋อตอนนี้เบคอนไปอยู่ไหนไม่รู้ว่าเบคอนน่าจะหลบอยู่แถวรางรถไฟอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเบคอนถ้าเกิดนายมาแล้วอ่ะนายช่วยเอาของขวัญมาวางหน่อยฮะอุ้ย
โอ้ โอ้ โอ้แมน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 มันนี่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 
หนีแล้ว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 
เบคอนมาแล้ว
ว้ายฉันอยู่นี่
เบคอนหนีแล้วเจ้าแซนต้ามา
นี่นี่นี่
เดี๋ยวฉันล่อให้เดี๋ยวฉันล่อให้จึ๊บจึ๊บจึ๊บวิ่งล่อมาตรงนี้ มันจะได้งงๆนี่นี่นี่มานี่เจ้าแซนต้าเฮ้ยฉันอยู่นี่ว้าย โอ้ยอีกกี่กล่องเพื่อนๆช่วยกันหาหน่อยอีกกี่กล่อง เอาละเพื่อนๆเราหายไปไหนก็ไม่รู้พี่แมนคุยคนเดียวนะตอนนี้ อุ้ย ตอนนี้เจ้าแซนต้าน่าจะกำลังหาพี่ OHMAN อยู่ว้ายว้ายเวียปีศาจตาเดียวอ้าวเจ้ามินเนี่ยนเหรอ
โอ้ โอ้แมน โอ้ โอ้แมนโอ้แมนมาทางนี้โอ้แมนกด
ฮะ
R กด R เพื่อซ้อนกด R เพื่อซ้อน
อ๋อใช่มันมีปุ่มซ่อนอยู่นี่นะโอเค
อ่า
วิชาคาถานารูโตะกลายร่างเป็นกล่องของขวัญโป๊ะนี่ <laughs> ปล่อยให้เจ้าตาเดียวเดินไปเลยน้องๆพี่ OHMAN จะหลบอยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เบคอนอยู่ไหนอ่ะ
ฉันเดินเข้ามาฉันหลบอยู่ในเมืองหิมะ
โอเคโอเคโอ้ตอนนี้น่าจะหาเบคอนกันไม่เจอนะโอเคเดี๋ยวพี่ OHMAN ต้องเปิดจองวิ่งก่อนฮะ
โอ้โอ้แมน ขึ้นมาขึ้นมาข้างล่างไม่มีแล้วขึ้นมาทางนี้ทางนี้ทางข้างล่างข้างล่าง
โอเคโอเคนี่ฉันขึ้นมาทางนี้แล้ว โอ้ย
โอเคอ้าว้
เย เย้ โอ้โหเหลือรอดไม่กี่คนนะน้องๆโอ้
อ่า ชงผักโอแมน
เข้าใจแล้ว
โอ้แมนทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมันมาฉันก็จะกลายร่างเป็นกล่องของขวัญนี่วิชานารูโตะ
อ่า
มะเขือเทศสวยจังเลย
อิจฉาได้โส
หุ้ย3 ชั่วโมงจนกว่าจะคิดถึงคริสต์มาสนะน้องๆเอาละ ดีมากฉันประทับใจสิ่งที่พวกคุณทำมากโอ้โหเดี๋ยวก่อนเนาะ เวทมนต์ของคุณแตกต่างจากเวทมนต์ของฉันมากแต่มันมีประโยชน์เดี๋ยวนะกลายร่างเป็นกล่องของขวัญเนี่ยนะ
ไอ้ อะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งโวยวายกัน
โอ้
อุ้ย ได้ยินเสียงหัวเราะไหมทุกคน
โอแมน
ฮะ
พวกเขาจะเอาจริงแล้วโอ
ว้าย้ ว้าย
พี่จันโน
<laughs> เดี๋ยวนะอะไรนะผีขนุน <laughs> ฉันไม่คาดหวังกับแฟตฟอสที่อ๋อเดี๋ยวนะเขาไม่สามารถเข้าไปภายในอาคารได้อ๋อเขาไม่สามารถเข้าไปในอาคารได้นะทุกคนงานต่อไปของคุณคือการรวบรวมอาหารเรนเดียร์อ๋อเดี๋ยวนะต้องไปเลี้ยงกวางอีกเหรอแค่หนีก็จะตายอยู่แล้วต้องไปเลี้ยงกวางอีกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
โอ้แมนทางนี้ทางนี้ทางนี้แครอทแครอทแครอทมันเป็นแครอท
ว้ายมันอยู่นี่
ไม่รู้ฉันวิ่งเข้าตามเบคอนมาก่อนแล้วตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนโอเค เบคอนเราจะหลบอยู่นี่จริงๆเหรอ
ไม่รู้ฉันจับแครอทได้แล้วหนึ่งอัน
โอเคเขาไม่สามารถเข้ามาข้างในนี้ได้แต่ว่าเราต้องส่งอาหารให้กวางเรนเดียร์ทั้งหมด20ชิ้นโอ้ยข้างในมีแซนต้าโอ้เดี๋ยวข้างนอกมีตัวอะไรโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมินเนี่ยนอยู่ไหนเนี่ย มินเนี่ยน ว้ายเดี๋ยวระวังแซนต้าข้างในด้วยนะแซนต้ามันอยู่ข้างใน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่
โอแมนแครอทอยู่ข้างนอก
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาคุยกับฉันไม่ได้คุยกับแกนี่
โอ้แครอทอยู่ข้างนอกโอ้ตรงนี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 ้เก็บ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 
เราสามารถเก็บแครอทได้หลายๆอันแล้วเอาไปวางทีเดียวได้นะเจ้าตาเดียวเข้าใจไหม
อ๋อโอเคขอบคุณกับ
นี่ปึ๊บเราต้องช่วยกันนะเพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่นี้เดี๋ยวแล้วเพื่อนคนนี้เขาจะกลายเป็นกล่องอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
โอ้โอแมนโอแมน
ฮะ ว่าไง
มินเนียนว่าแครอทอยู่ตรงนอกขวามือแต่ว่าเดี๋ยวมินเนียนจะรอให้โอแมนไปเก็บแครอทโอเคไหม
ไม่เดี๋ยวฉันรอให้ดีกว่านี่ฉันรออยู่ว้าย
โอเคโอเคโอเค
มาโอ้ยโอ้ยมินเนี่ยนระวัง
โอแมนโอแมนเก่งมากเก่งมากโอ้
มินเนี่ยนระวัง ฉันรออยู่ฉันรออยู่ฉันรออยู่แต่มันไม่มาหาฉันเลยมานี่มานี่อ๋อเดี๋ยว
โอแมน
นายกลายร่างเป็นกล่องของขวัญสิ
กำลังไปกำลังไป
นายกลายร่างสินายกลายร่างยัง
โอเคโอเคโอเค ไกลล่ะตะโก
อ้อแมนมาเดินตรงนี้แล้วว้าย
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วปึ๊บกลายร่างต่อหน้าต่อตาเฮ้ย
โอแมนโอแมนโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าผีบื้อ
ตอนนี้เราเก็บได้5ชิ้นแล้วน้องๆปึ๊บ ไปปึ๊บเรากลับร่างก่อนปึ๊บเพื่อวิ่งหาเจ้าแครอทนะน้องๆอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้เพื่อนๆเราไปช่วยกันหาก่อนพี่
โอ้
OHMAN ต้องมาเก็บตรงนี้ก่อนจึ๊บอ่ะตรงนี้พี่ OHMAN จะได้แครอททั้งหมด2นะอุ้ยวันนี้เราจะผ่านวันคริสต์มาสที่น่ากลัวนี้ไปได้หรือไม่น้องๆช่วยกันกดไลค์ให้พี่ OHMAN ด้วยแล้วก็มินเนี่ยนเบคอนด้วย
มาเอาตรงนี้
นี่ไงฉันกำลังมาเก็บอยู่นี่อันที่2อันที่3ของฉันแล้ว แล้วก็อันที่4นี่
โอแมนโอแมนระวังนะระวังนะมีที่มินเนียนสามมีที่มินเนียนสามไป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 ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
วู้ ได้ อ๋อ ครบแล้วอยู่ที่ชั้น5ไปเร็วเบคอนอยู่ไหนเนี่ย
โอเคโอเค
เร็วๆเลยเพื่อนๆรีบเอามาวางแล้วเจ้าแซนต้ามันจะกินคนมั่วตัวไปหมดแล้วฉันกลายร่างเป็นกล่องของขวัญอยู่
เฮ้ยเอาละแซนต้าตามพี่ OHMAN กับเบคอนมาแล้วมินเนี่ยนมาไม่ใช่เบคอนดิโอเคปึ๊บมินเนี่ยนตามมาเร็วมาโอเค
โอ้กำลังไป ขาซานวิ่งท่ารอก่อนสิ
นี่ฉันวางนี่ก็กลายเป็น17นี่เป็นไง
ว้าวมีที่มินเนียนสามผ่านแล้ว
เย้เดี๋ยวนะ คนเยอะแยะทำไมเราหากันอยู่3คน
โอ้ โอแมน
ฮะ
ปะโก
อ้าว
เพื่อนๆตายกันหมดแล้ว
อ๋อเหลืออยู่4คนเหรอ
เลยอยู่สี่คน
มันจะหมดเวลาช่วงพักแล้วทุกคนระวังภารกิจต่อไป
เฮ้ย2 ชั่วโมงก่อนถึงคริสต์มาสนะน้องๆอุ้ยเหลืออีก2เฟส ทำได้ดีทำงานได้ดีมากในการเอาตัวรอดโอ้โห
ฉันก็เอาตัวรอดเก่งอย่างนี้แหละ
อุ้ยอะไรเขาขโมยอะไรไปบางอย่างฉันไม่อยากได้รับสิ่ง นั้นเดียวกันเกิดขึ้นกับคุณหวังว่านั่นจะเป็นปัญหาที่เลวร้ายที่สุดของเรา
ของเธอคนเดียวสิลงมาเก็บเองสิ
เบคอน <laughs> เดี๋ยว ตาเดียวเงียบเลยเกมนี้
โอ้ น่ากลัว
อุ้ย เขาบอกให้เราไปทำต่อเดี๋ยวนะ ว้ายว้าย
เห็นอะไรไหมอะ
ฉันเห็นแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องเก็บชิ้นส่วนไม้โอเคปึ๊บอุ้ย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 มันวิ่งเร็วมากเลย
อ้อแมนอยู่ไหนอะ
เบคอนกลายเป็นกองเบคอนกลายเป็นกอง
ปะกิม
เกือบแล้วไหมล่ะเบคอน
จิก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 
เหลืออีกแค่2เฟสน้องๆเจ้าตาเดียวตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะเราต้องฟังเสียงดีๆ
โอ้เบคอน โอแมนเบคอนมินเนี่ยนได้เบอร์สองมินเนี่ยนได้เบอร์สอง
รถ
ว้ายว้ายว้ายเสียงมันมาเสียงมันมาแกได้เป็นของขวัญก่อน
เบคอนแปลงร่างเบคอนแปลงร่าง
นายว่ามันเพี้ยนไหม
โอ้เบคอนไม่รู้เรื่อง
ใช่มันไม่ยอมกลายร่างแล้วมันวิ่งหนีแหกปากไปด้วยทำให้ปีศาจตื่นตูม
อ่า เออ
เอาละ
โอเคแม่โอเคแม่
เราค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอเคเดี๋ยวฉันเก็บเองอันนี้
ฮ่า ไปก็
อุ้ยแซนต้าอยู่ข้างล่าง
โอเคเดี๋ยวดูต้นทางให้
เฮ้ยแต่มันมีผีผู้หญิงโอ้ยนี่ไงผีผู้หญิงอุ้ยมันวิ่งมาแล้ว
โอ้โอแมน
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง โอแมนมาแล้ว
มา ปึ๊บปึ๊บกลายร่างก่อนปึ๊บ เขาน่าจะมองไม่เห็นเรานะปึ๊บอุ้ยน่ากลัวมากเลยน้องๆเดี๋ยวเอาบุจัมโบเอาโบจัมบะเลยปะ
คาถานารูโตะ โอ้มีสองตัว
โอ้โห ลำพังตัวเดียวก็วิ่งยากอยู่แล้วนะอุ้ยข้างล่างมีอยู่
โอ้
ฉันกลายร่างไปข้างล่างก่อนนะฉันเจอ
โอแมนโอแมนโอแมนไปแล้วสองตัวโอแมนระวัง
ปึ๊บ โอเคฉันหลบแล้วฉันกลายเป็นกล่องของขวัญแล้ว
ไอ้สองคนนั้น
โอเค โอแมน
หายไปไหนเนี่ย
ฮะว่าไงเจ้ามินเนี่ยน
โอแมนข้างล่างมีกี่ชิ้น
ไม่รู้อ่ะตอนนี้อยู่กับฉัน1 ชิ้นแล้วฉันก็กำลังจะวิ่งไปเอาไปเก็บอยู่
โอเค โอเคโอแมนระวังเซนต้าไปโอแมนระวัง
ว้ายว้าย
ฉันเอง
เดี๋ยวฉันเจอเบคอน
โอเค <laughs> โอแมนอยู่ที่มิเนียนซีแต่ว่ามิเนียนยังไปไม่ได้พี่ผู้หญิงรอ
โอเคอยู่ที่ชั้น 3ฉันกำลังจะลงเอาไปเก็บแล้วมาเลย
โอเค
จึ๊บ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 
มิเนียนต้องรอจังหวะก่อนเพราะว่าพี่ผู้หญิงคุมอยู่
อ้อแมนวางเลยเจ้าตาเดียวมันขี้โม้
เอาล่ะตาเดียวตอนนี้อยู่กับแกกี่ชิ้น
โอ้อยู่ที่มิเนียนซีอยู่ที่มิเนียนซี
โอเคเท่ากับว่ามันจะขาดอีก1ชิ้นถูกต้องไหม
ใช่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 อ๋อตอนนี้มีเพื่อนอยู่ที่นี่น่าจะอยู่ที่เพื่อนอีกหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวแกติดอ่างเลยไหม เย
<laughs>
้
โอ้เพื่อนผู้หญิงคนนี้เก่งมากคาถานารูโตะได้พิวมาก
ฉันน่ะกลายร่างอ่ะ ใช่ ฉันก็กลายร่างในนารูโตะเหมือนกันว้ายไฟไหม้ฉัน
ว้ายเบคอน
เฮ้ยเดี๋ยว น้องๆน้องๆอาจจะบอกว่าทำไมคลิปนี้เบคอนกับมินเนี่ยนดูเงียบๆเพราะกลัวผีน้องๆวิเดี๋ยวนะ ใกล้จะถึงเวลาของคริสต์มาสแล้วนะใช่
โอ้เราจะตาย
โว้เป็นอะไรที่ดีมากเลยใช่
เราต้องหา
โอ้
ของขวัญหรือของภารกิจ
ใช่เขาบอกว่ามันง่าย ง่ายตรงไหนโอ๊ย
โอ
เว้ย
้มีกับดัก
ใช่ เดี๋ยวนะ
โอ
เจ้าแซนต้าผีมันกำลังวางกับดักใส่พวกเราอย่างนั้นเหรอ
้
เฮ้ย มันจะไม่ปล่อยให้เราหลุดออกไปจากคริสต์มาสช่วยด้วยเพื่อนๆเฮ้ย
เราต้องหาคุกกี้เราต้องหาคุกกี้
ไม่เอาแล้วได้ไหมไม่อยากเล่นวันคริสต์มาสแล้ว
ไม่ได้เบคอน
น่ากลัว
ใช่ไม่ได้อุ้ยโหเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เหรอนี่กระถานารูโตะบึจัมโบโบจัมบะเลยบอกไว้เลย โอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้มันให้เราหาคุกกี้ของวันคริสต์มาสนะน้องๆเพื่อเอาไปส่ง14ชิ้นแต่ว่าตอนนี้เจ้ามินเนี่ยนวิ่งเร็วมากๆเลยนะเป็นไงมินเนี่ยนเจอไหม
โอ้ไม่เจอโอ้ไม่ระวังกับดักนะมันกระโดดไม่ได้แบบนี้
ได้เราต้องบอกเบคอนนะเบคอนระวังกับดักด้วยนะ
ฉันรู้แล้ว
โอเคพี่ OHMAN ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เบคอนอยู่ไหนนะแต่น่าจะอยู่ข้างนอก
เก็บมาได้แล้ว1 ชิ้น
ว้ายเฮ้ยรถไฟ
โอ้ ตกใจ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  ตกใจรถไฟ
ใช่นี่ฉันเจอคุกกี้อีก1ชิ้นแล้วโอเค
โอเคเก่งมากโอแมนโอ้นี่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 
เราจะเก็บรวบรวมไปก่อน ใช่รวบรวม ระวังติดกับดักนะเจ้ามินเนี่ยนอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้แมนมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังระวังระวัง
โอเค ตอนนี้มันมีปีศาจทั้งหมด 3-4 ตัวนะน้องๆเราต้องมองดีๆนะโอเคตอนนี้พี่โอแมนถือคุกกี้อยู่3ชิ้นเอ้ย2ชิ้น
โอ้แมน
โอเค
โอ้เก่งมากเก่งมากลงข้างล่างลงข้างล่าง
ได้เลยข้างนอกเยอะมาก
โอ้แมนตรงนี้มีผีสองตัวระวัง
ปึ๊บกลายร่างเป็นนารูโตะบึจัมโบโบจัมบาแล้วโอเค
มันจัมโบมันจัมโบด้วย
<laughs> เบคอนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหเสียงมันน่ากลัวมากเลยนะน้องๆฮะ
โอแมน เราถ้าเราเป็นคาถานารูโตะเราจะเก็บไม่ได้อ๋อเก่งมาก
อ๋อโอเคเนี่ยตอนนี้อยู่กับฉัน5ชิ้นเจ้ามินเนี่ยน
โอ้อยู่ที่มิเนียนตั้งหนึ่งชิ้น
ปึ๊บกลายร่างก่อน
ขึ้นรถไฟไป
ไม่ได้ผีอยู่ข้างบนระวัง
โอ้ แปลงร่างบนรถไฟได้แปลงร่างบนรถไฟได้รถไฟจะพาเราไปเร็วที่สุด
อ๋อวิมันมี cooldown ในการกลายร่างด้วยนี่
เราขึ้นแล้วก็แปลงร่าง ใช่หนึ่งวิหนึ่งวิ
โอ้โหเกือบแล้วไหมล่ะน้องๆพี่ OHMAN กดเล่นมั่วไปหมดเลย ปึ๊บเจ้าผีไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมเฮ้ยตืดดืดตืดตืดโอเคกลับร่างก่อน
โอแมน
ฮะ
ได้สองแล้วนะ
โอเคอยู่กับฉันเนี่ย
ได้ห้าแล้วได้ห้าแล้ว
ถ้าฉันเอาไปวางก็จะขาดอีก4อันเจ้าเบคอนหาด้วย เบคอนอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหพี่ OHMAN ว่าเบคอนน่าจะกลายเป็นกล่องของขวัญแน่เลย 1,000,000%นั่นไงเบคอน
โอ้ เบคอนเบคอนอยู่นี่เบคอนเก่งมาก
ฉันอยู่นี่
โอ้เบคอนเก็บได้อีกแล้วเก่งมากเก่งมากเบคอน
โอเค เบคอนมีกี่ชิ้นแล้วอะ
ฉันมีอยู่ตรงนี้2 ชิ้นนะ OHMAN
โอเคงั้นเราต้องหาอีก2ชิ้นเมื่อกี้ฉันเห็นแสงอยู่นี่ฉันเจอแล้ว1อันโอเค
โอ้ แม่แม่ระวังระวังระวังมาแล้วพี่
ว้าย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 อุ้ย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 
เกือบไปแล
ตอนนี้มินเนี่ยน้
ว
เจ้ามินเนี่ยนมาเจ้ามินเนี่ยนตามฉันมา
อ๋อมันอยู่ที่มินเนี่ยนมันอยู่ที่มินเนี่ยนมินเนี่ยนออกไปไม่ได้
OHMAN เดินเร็วๆสิ OHMAN
ฉันพยายามแล้วเจ้าเบคอนแต่ว่าเจ้าแซนต้าระวังตัวมันให้ดีนะขาดอีกแค่2ชิ้น เราต้องค่อยๆย่องไป
อ๋ออยู่ที่มินเนี่ยนหนึ่งชิ้น
โอเคอยู่ตรงฉันกับเบคอนอีก1ชิ้นเบคอน
อยู่ที่มินเนี่ยนหนึ่งชิ้น อ๋อ
นายไหวไหม
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวฉันเองดีกว่าปึ๊บอ่ะพี่ OHMAN มาแล้วน้องๆปึ๊บโอเค เจ้าแซนต้ามันเหมือนยืนอยู่ตรงนั้นนะ
โอแมนเบคอนสู้ๆ
มาเบคอนตามฉันมาเร็วเบคอนมานี่ เบคอนมาปึ๊บเราต้องค่อยๆจุกไปก่อนนะอุ้ยเจ้าแซนต้าอยู่นี่ อุ้ยชึบ
โอแมนโอแมนครบแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ฉันเอามาวางแล้วเย้เย
อ้าว้
โอ้โห
เหลือ3 คน
โอ้โหสยองมากๆเลยน้องๆเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อไปมันจะให้เราทำอะไร
ฉันไม่อยากสู้แล้วอ่ะฉันกลัว
น่ากลัวมาก
อุ้ย
อ๋อเบคอนเบคอนใจเย็นๆตอนนี้เหลือเรา3
อันนี้คือลุงแซนต้าก่อนตายกับแฟนเขานี่มีรูปด้วยเห็นไหม
คนแล้วนะเราโอแมนอีก 12 อ๋อ
เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ทุกคนทำได้ดีมาก
อ่ะมินเนี่ยนภาคหน่อย
ต่อไปมันจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนทุกคนจะต้องช่วยกันเราเหลือแค่3 คนโอแมนอีก12และรอบสุดท้าย
กวางเรนเดียร์บินได้สวยมากเลย OHMAN
อย่าเพิ่งสวยได้ไหมฉันไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นอ่ะฉันว่ามันต้องมีปีศาจอะไรโผล่มาให้เราสู้แน่นอน อุ้ย
อ้าวจบแล้ว
เย้ ว้าย เดี๋ยว ว้าย เอ้า
โอ้แมนต้องไปภายใน2 นาที
เร็วๆ อุ้ย เบคอนมินเนี่ยนตามมา
อ้อแมนออกทางไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันพวกนายตามฉันมาก่อนเลยตอนเนี้ยอุ้ยจังหวะนี้เราต้องออกมาทางนี้เร็วๆอุ้ยเอาละน้องๆ
โอเคโอเคโอเคทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้
ใช่
จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย ฉันอยากกลับไปคริสต์มาสกับคุณพ่อคุณแม่แล้ว
เฮ้ยฉันจำได้ว่ามันมีห้องโถงอยู่ข้างล่างนะเราน่าจะรอดออกไปทางนี้ได้นี่ไงทางออกฉุกเฉิน
โอเค
อ้อแม่นำเลย
โอเค
ได้นี่มาเร็วๆมาเร็วๆทุกคนเตรียมตัวนะมันเป็น obby เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวมันเป็น obby น้องๆโอเคเราจะโดดขึ้นมาทางนี้โอ้โหเดี๋ยว
โอเคโอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนเร็ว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 
ฉันมาแล้ว
ว้ายฉันตกอุ้ยเอาละ
อ้าวโอแม่เร็ว
ไปกันก่อนเลยไปกันก่อนเลย
อ้อแม่รอฉันด้วย
เฮ้ยเอาละเหลือเวลาแค่1 นาทีน้องๆเราจะต้องหาทางออกฉุกเฉินไปให้ได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
มาทางนี้มาทางนี้ทางออกอยู่ทางนี้
โอเค
ตามมาลงมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคฉันมาแล้วเบคอนเร็วๆ
เอ้รอฉันด้วยทุกคน เย้
โอเค
ไปแล้ว เย้ ของน้องๆเลยล่ะ เย้ happy ending เย้พวกเรา3คนรอดแล้ว
เย้เย้เย้นะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้เจ้าตาเดียวถ้าเจ้าตาเดียวจะไปเอานิ้วจิ้มก้นน้องๆทุกคน
เข้ากลุ่มด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เย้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 
ว้าเหม็น
ไปแล้วก็